อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ นวัตกรรมนะ นวัตกรรมนะของเอ่อที่พี่ปุ้ยนะเป็นคน คิดดีกว่านะ คิดแล้วก็จับผสมผสานนะ อันนี้คือแปลงรดผัก ปกติเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องของแปลงรดผักเนี่ยปลูกแล้วเนี่ยไม่มีคนรดน้ำแล้วเราก็ไปไหนไม่ได้เราทิ้งไม่ได้นะ แต่ปัญหานี้จะจบไปนะ เดี๋ยวไปดูว่าพี่ปุ้ยเนี่ยเขาแก้ยังไงนะ อ่ะมาดูกันพี่ปุ้ยครับ
ครับผม
อ่ะอย่างนี้แปลงเนี่ยเดี๋ยวพี่สาธิตที่ดูหน่อยความเจ๋งของมันเนี่ยคือแปลงเนี่ยตอนนี้พี่ไม่ต้องถือสายยางเลย แล้วพี่รดน้ำยังไงอ่ะ
ครับ ผม
ถือโทรศัพท์นี่พี่เล่นโทรศัพท์หรือว่ารดน้ำอยู่จะรดน้ำใช่ไหม
ใช่ จะรดน้ำ
นี่จะรดน้ำนะจะรดน้ำยังไงอ่ะพี่จะทำไงจะรดน้ำ
ก็ผมก็กดปุ่มเดียว
อ่าอะไรเนี่ยเอ้ยพี่ตลกแล้วมันรดได้ยังไงไหนดูดิ
กดกดสองปุ่มไม่ใช่ปุ่มเดียว
กดสองปุ่มไหนมันทำไงดูน้ำนะดูนะ
อ่าเดี๋ยวนะฮะ
ไม่ถือสายยางเลยนะครับไม่ถือสายยางเลย
อ่านะฮะปึ๊บ
อ่า
น้ำมาแล้ว
เฮ้ยเจ๋งอ่ะแล้วใครไปแอบเปิดก๊อกอยู่วะเนี่ย มีใครแอบเปิดก๊อกอยู่ป่ะ โอ้โหนี่ดูนะนี่คือรถผักนี่คือสิ่งที่เป็นนวัตกรรมต่อยอดนะ อันนี้แล้วต้นทุนไม่สูง ถูกมากนะครับอันนี้คือใช้โครงสร้างของพี่พี่ปุ้ยเลยนะเนี่ยคือนี่ด้วยความรู้ด้วยความชำนาญของพี่พี่เลยนะอันนี้แนะนำเลยผมสนใจเลยเนี่ยเดี๋ยวจะกลับเอาไปทำต่อเลยนะนี่ปลูกผักเป็นสเปรย์เลย นะอยากรู้ไหมครับว่าตอนนี้มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวถามพี่ปุ้ยหน่อยว่าขอเป็นความรู้หน่อยว่าตอนนี้มันมีอะไรบ้างพี่แนะนำหน่อยครับมันมีอะไรบ้าง
อ่าตัวที่ต้องใช้นะครับก็คือตัวเป็นตัว Wi-Fi Smart Smart Wi-Fi
อ่า
ปลั๊ก หนึ่งอ่า
ใช้ปลั๊ก
Smart Wi-Fi ปลั๊ก แล้วก็ Smart Wi-Fi Switch แล้วก็ตัว Solenoid Valve
หน้าตาเป็นไงพี่ขอดูหน่อยไปดูหน่อยหน้าตามันเป็นไงโอ้โหเจ๋งมากเลยระบบเนี่ยตอบโจทย์เลยนะคนที่อยากปลูกผักคนที่เอ่อต้อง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 เปิดปิดน้ำตลอดนี่นี่
ได้ครับ นี่คือนี่คือหน้าต่างมันตัวเล็กๆแค่นี้
ตัวแน่นี้นะครับนี่ตัวแค่นี้เนี่ยราคาไม่แพงด้วย
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้มีอยู่ใน Lazada Shopee นะใช้ได้เลยเสียบปลั๊กจึ้งเข้าไปเลยนะแต่โครงสร้างในการต่อนะครับถ้าใครที่อยู่ใกล้นะที่อ่าบ้านสุข
มี ฝางสุกในสวน
บ้านสุขในสวนนะครับมาดูฟาร์มปูแล้วมาดูระบบเรื่องรดน้ำนะครับมาดูที่พี่ปุ้ยนี่ได้นะครับแนะนำได้ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง
ต่อกับ Wi-Fi
นะต่อกับ Wi-Fi นะเพราะนั้นมีสัญญาณเน็ตมีสัญญาณ Wi-Fi อยู่ที่ไหนนะครับของโลกใบนี้นะครับสามารถรดน้ำรดผักได้เลยนะอันนี้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอันนี้คือ control control ปั๊มวัดไดโว
คอนโทร อ่าอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเป็น control solenoid valve
ตัวนี้เป็น control solenoid valve ตัวนี้
เขาเรียกว่าเป็นตัว smart Wi-Fi switch
อ๋อ smart Wi-Fi switch นะก็คือต่อ
ใช่มันไม่ใช่ปลั๊กมันเป็นสวิตช์
เป็นสวิตช์
ตัวแต่ตัวนี้เป็นปลั๊ก
ก็คือสั่งจาก Wi-Fi ทั้งหมดโอ้โหเยี่ยมยอดนะเสียบปลั๊กนี่เข้าไปสัญญาณออกนี่นะครับนี่ปลั๊กออกมานี่ปั๊บนี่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 
ใช่ครับ เดินไปที่ solenoid valve
นี่สัญญาณมันจะถูกสั่งมาที่ solenoid ตรงนี้นี่หน้าตานี้นี่คือตัวที่ทำงานนี่คือเจ้าตัวนี้ นะนี่นี่นี่สุดยอดเลยเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของน้ำผักมาปลูกแล้วไม่มีใครรด สุดยอดนี่มีคำตอบเลย อันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ้ยเลยนะ อันนี้ได้ความรู้จริงๆนะ อันนี้ต้องยกเป็นเครดิตให้พี่เลยนะเนี่ยวันนี้ให้ให้ให้ความรู้เลย เนี่ยเราสามารถไปต่อยอดให้กับฟาร์มปูนะครับ ที่จะปลูกผักทำการเกษตรได้เยอะมากเลยนะ ใครที่สนใจเนี่ยมาดูปูที่นี่นะ มาดูผักได้เลย อ่า มาดูระบบน้ำต่างๆได้เลย นี่ครับ โอ้โห นี่สดชื่นมาก นี่รดแป๊บเดียว และที่มันเจ๋งอีกอย่างหนึ่งคือ มันสามารถตั้งเวลา
ตั้งเวลาได้
ตั้งเวลาได้ เปิด
เปิดได้ปิดได้
ปิดได้ ทำงานอัตโนมัติเอง
อัตโนมัติ
โอ้อย่างนี้เรานอนเฉยๆมันก็ลดตัวเองได้เลย
สบายจิบกาแฟสบายเลย
โอ้จิบกาแฟเลยมันสุดยอดจริงๆที่มันสุดยอดจริงๆนะ เอาเป็นว่านี่คือต้นแบบเลยนะที่ผมว่าเดี๋ยวนี้เป็นเป็นเป็นแหล่งความรู้เลย ใครที่อยากรู้เข้ามาดูได้เลย โอเค ครับเดี๋ยวเราไปดูที่จุดอื่นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
อ่ะ
นี่ครับ
อืมอ่า ตอนนี้เรามีลูกอะไร นี่มอนเบอรี่
มันเบอรี่
นะ
มันเบอรี่
อ่า นี่รสชาติเป็นไงบ้างเนี่ย นี่กินได้เลยใช่ไหม
ชิมชิม ชิม
ต้องต้องเลือกดำๆหน่อยครับ
ได้ได้
จะออกหวานหน่อย
ต้องดำๆจริงๆที่ได้ดำๆนี่เอานี่ดำๆนี่
ดำดำคือสุก
นี่นี่นี่
สุก อ๋อ มันคือแค่มันสุก
เออ แต่อันนี้จะมีแดง
นี่ นะโอเค
แต่ยังไม่ค่อยดำเท่าไหร่
เนี่ยลองดูลองชิมดิ
ข้างบน อันนั้นนะอันใหญ่
อ่าอันนี้ อันอันนี้
มันหวานๆเปรี้ยวๆนะ
ใช่
ต้องต้อง
อืม
ถ้าดำดำเลยอ่ะจะหวาน
ดำดำ
ลองลองลองดูอันนี้
อ๋อเหรอ หวานๆเปรี้ยวๆแต่มันติดเปรี้ยวครับตอนนี้ เปรี้ยวอ่ะ
มันมันต้องดำมันถึงจะหวาน
ต้องดำดำเลยอ่ะมันจะหวานมันจะสุก
เออหวาน อืม หวาน โหเยี่ยมจริงๆ
ปลอดสารพิษหมดครับที่นี่
ปลอดสารพิษนะโหนี่นี่พามาดูนี่ก่อน นี่แจ๋วมาก นี่มีเขามีสวนนี่มีที่นั่งพักนี่สวนหย่อมเลยนี่โอ้โหนี่สวนเกษตรโอ้นี่ชอบสะพานนี้ นี่มาดูเลยสะพานนี้โอ้โหเยี่ยมมาก นี่โอ้โหนี่มุม ถึงว่าทำไมร้านเขาเปิดตอนเย็นๆ เพราะว่าคนต้องมาชอบนั่งแน่ๆเลยเย็นๆนี่
มีน้องๆมานั่งบ่อยครับ
เปิดน้ำพุได้ไหมเปิดได้ปะ
ใช่ไหม โอ้นั่งดูชมน้ำพุ
เปิดน้ำพุตอนนี้ได้ไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโชว์ระบบน้ำที่นี่เขาเจ๋งมากคือเรื่องของระบบน้ำหยุดก่อน อ่าเป็นไง
ปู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 อยู่นี่รู้ <laughs>